กราบสวัสดีครับผมเรียวผมน้องสเต็ม วันนี้อยู่ในแบบม็อบไซโคหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อัปเดตตัวใหม่ คือตัว วิสตีฟ ใครวะนั่นอะ ใครวะ ไอ้มึงเป็นใครอะฮะใครอะมึงเป็นใครมึงเป็นใครอะ ไม่มีตอบเดี๋ยวผมมารีวิวตัวใหม่แล้วกัน นี่นี่คือท่าตีปกติ ท่าที่สองอ่ะตกน้ ท่า โอ้ยท่าสามนี่คือเลงที่เที่ย ฟัง เห็นไหมล่ะ จอมูเลยเซตูริเปอร์จอมูรอฮอปเปตู เอาไม่โดน เนี่ย ไม่เล่นทีเดียวไม่เลือดเหลืองเลย นี่ท่าไฟไปแล้วด้วย เงา ตัวใครเองเขา นี่ เออ อืม เลือด ไหม ถามมึงไหม ไม่ตอบ ให้เต็มหลอดไปเลย อืม นี่ หมอนี่มัน หมด เดี๋ยวว่าแปลงร่าง เอ๊ะ อ่ะผมกลัว ผมกลัว เออผมกลัว ผมกลัวหายผมไปกลัวไปมั่ง มัดรู ผม โอ้ อืม อืม หายไปไหนวะ ไอ้ท่าเชี่ยเนี่ยมันกระเด็นโคตรไกลไปลง อืม อืม ให้ดู อืม อืม มันก็กระเด็นไกลเกิน หมดละ นี่ผมมารีวิวตัวที่มาสั่ง คือผมจะรีวิวตัวที่ ผมใช้ได้ครับไม่เคยใช้ได้เคาน์เตอร์เลย เนี่ยไอตัวนี้มีท่าเคาน์เตอร์สองอัน ถ้ามันมีตัวตนจริงๆอ่ะต่อยกูมาเลย ว้าว ไม่ต่อยไม่ใช่ต่อยท่านี้ ผมก็ บอกเกลือชี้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  มา ทุกคน ดีวะ ดีวะ เออ โอ้ยมันตีหา อะไรเนี่ย ทุกคน ทุกคน เออ เอ้ยตัวใหม่เหรอ เฮ้ยตัวอะไรวะ มันเป็นตัวใหม่อ่ะ โอ้โห บินความสาม ตัวพายุเหรอ กูได้ตัว โอ พี มานะ นี่มันตัวแอดมินเลยนี่หว่า เป็น ว่าเดินเร็วกว่านะ แล้วบินระยะโคตรสั้นเลย นี่กะจะมารีวิวตัวเคาน์เตอร์เนี่ยทำไมกูได้มารีวิวตัวนี้แทนวะ แต่ถ้าจริงมันไม่ใช่ตัวเลย นี่จะ ยั่ว อืม อืม โอ้ ตายหาแล้ว เอาวิ่งไปไหน ไม่กลัว เนี่ยเออขอดูหน่อยว่ามันตัวเชียร์ ตัวใหม่ที่เชี่ยมาก เอ้ยตัวจริงแล้วสิ โอ้ย หมดรวดต่อเนื่อง เคยตัวใหม่นะกูเพิ่งเคยหันแล้วนะไม่เป็นพายุหมุนอะ บอกไซโคก็ไม่ใช่ มันเป็นพลังสีเขียวอะมันต้องเก็บให้ทันอะ เฮ้ย โอ้ ตบ โอ้ย ก่อนฮึด อืมความไปซะ เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้น คืออะไรวะ กูไม่ได้กดนะเฮ้ย เปลี่ยนตัวอัตโนมัติเลย แปลงร่างครับ โอ้โหแล้วมีคนมาสั่งเลย อืม แม่งเล่นโอ้แม่งแหละแม่งแม่งทำเก็บกระตุกโอ้ย ไป เฮ้ย โอ้ยนี่ขยันค่าเคาน์เตอร์ อืม โอ้ โอเค ถ้าแม่งคนเจอเชิฟส่วนรวมนะ คือไม่ไม่คือ ในแมปไม่ไม่ชิบหายกันเลย โอเคงั้นผมจะไปรีวิวแมปอื่นแล้วกัน ไปคนที่เขาเล่นแมปของเขาไปแล้วกันโอเคมาอยู่ในแมปวันพันแมนละ ผมอยากเล่นเป็นเซตมาสักนิดหนึ่ง เพราะไม่รู้สิ คือผมอยากเล่นเป็นเซตมาเพราะอยากอยากรู้ว่ามันมีท่าใหม่ไหมไง โอเคเดี๋ยวไปกันเลย เดี๋ยว ไม่แก้วอ่ะฮะ คิดว่ามันจะมาทุกเกมไม่ได้เลยไปกันเลย เอากูผิดกูได้มาจากไหนวะ โบเซตามะไม่ค่อยเก่งมาก อืมไอ้นี่ ไอ้นี่ทำอะไรฮะไอ้นี่นี่เนี่ยนี่เนี่ย อืม เขานักเหรอฮะ อ๋อนักเหรอฮะ สเลนเนอร์สเลนเนอร์เฮ้ย ตาย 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 ฮึ ตาย ตาย มัด ควาย เรียบร้อยแบบพังเลยทีเดียว ไทยมันก็ลองกาโร่ได้ดีดีเออ โอเค ลองตัวกาโร่กันเลย เอามันมาอยู่เชี่ยอะไรตรงนี้วะเนี่ย เฮียอะไรวะนั่นอะ ใคร ยังไม่กลัวเชิง อืมซอยจุเซล อืมซอยจุซอยจุเฮ้ยซอยจุเงาจะคว้าไปเลย อืม เออผมไม่อยู่กับกูสักพักนึงแล้วนะครับ ไอ้อยู่ต้นไม้นั่นนะ อืมเล่นแบบกูเหรออืม อืม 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 นี่ ถ้ามึงโจมตีกูได้ควายหนึ่งล้านเลยหนึ่งล้านลบบักแกถ้าบักโจมตีกูได้นะโอ้ ไป บอม โอ้เฮ้ย หายไปเลย ฮะ กูชนะ เย้ ผมละ โอ้ โอ้ย เฮ้ย ยก มาเลยเลย ไอ้ มันอยู่เฮ้ย เกือบไม่ทันแล้วเนี่ยเรียน โอเค ตาย อืม woman ฮะ
กระดาษหนัง
กระดาษจะซอขนมในไง ถุงขนมผมไง อืมกระบองเหล็ก
ก็ล่างกวดน้ำแล้วจ้ะ ทำได้หายจ้ะ
ใช่ ผมก็เลยปิดฝาไว้ ผมก็เลยปิดฝาไว้ แล้วก็เดี๋ยวผมผมขออัพผมขออัพเกมก่อน ผมอยากอัพเกมมาเซตเตีย เดี๋ยว
อ๋อขอขนมจกแบบ
ได้ คุณรู้ไหมเนี่ยถ้าคุณเริ่มมาแรกๆอ่ะ มันจะให้ฟรีหนึ่งท่าเต้นเดี๋ยวนะ กูซื้อได้นะเฮ้ย กูซื้อคิวได้นะเฮ้ย คิวยี่สิบสามคิวแต่กูคิวไปห้า ห้าเจ็ด ห้าสิบเจ็ดคิวกูทำไม เนี่ย ถ้าเริ่มถ้าเริ่มมาแรกๆถ้าคุณกดข้างบนมันจะให้ท่า สุ่ม แต่กูฆ่าเป็นคนไปเยอะไงกูเลยได้ท่า ใหม่อืม อืม บุกบอลอืมอืมอืม ไม่เป็นงาน คิดถึง ผมว่าว่ากูไม่อยู่บ้าน แต่ส่วนใหญ่อะจะเล่นเกมอย่าง ซุปเปอร์ซัน มันไม่โดนได้ไงตีนไม่งอยู่ตรงนี้ กูให้ทำเป็นหมันเลย เป็นหมันฟรี กูทำเป็นว่ากูมองไม่เห็นแล้วกัน มัน มันเป็นใครกูยังไม่รู้เลย ไม่แต่งตัวเป็นครู เอฟสิบแปด เหมือนกับจะตั้งชื่อเหมือนกูแต่ มันตั้งยังไงมันตั้งไม่ได้ ไม่เอาชื่อกู เต็ม วัด ไป โอ้ตู้มเลย ไม่ไม่ไม่ ไม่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  ไม่อายเชี่ยเลย โอ้ ระเบิด ยัง เอาไปขัด อืมฮะ ควันตลบอบอวมเลย โอ้มันเกิดตรงนี้เลย ฝากไป อืมอืมอ๋อเชี่ยอะไรเนี่ย
เออ ไปเล่น
ได้เอาไปเล่นเลยไง
ตัวห้าลบไม่ไหนนะ
ไม่รู้สิ
เอามา
เดี๋ยวก่อน
โอ้พี่ให้ก่อน
โอ้ ว่าไง
นี่เอง เออ รับชั่วฉัน เย็บแต่ อ่าผมนี่
<laughs> ไอ้อย่างนะ
เล่นกูเล่นแต่เล่นว่า
นี่จะเล่นว่าอย่าง
เออ
ว่ามาฮับน่าจะยุ่งอยู่อะ
เออ
โอ้ เอากดไม่ทันอีกละ อืม อืมอย่าง อือฮึ ลาบม่วง ขอลาไว้กันเผื่อคนที่ไม่ได้ดู คือไม่ลงคลิปเลยคือ เนี่ยนะเริ่มแล้ว ไม่มีเวลา จะมีเวลาก็ช่วงวันหยุดนี่แหละว่าวันลอยกระทง อืม อ๋อ มา อืม อืมงอกลับมาจริง อ่ะแล้วแล้วใครกดปิดทิ้งพุ่ม อืม มาแล้วนะ ไม่ได้ ไอ้สัตว์ มาแล้ว ครบห้า เฮ้ย มา มันคืออะไร เฮ้ย ไป อ้ว อืมจะมาสู้หาตัว อืม ไป อ่ะ โอเค ก็อิ่มหนำสำราญกับคลิปที่ผมทำไปแล้วนะ ก็ขอจบคลิปนี้ครับบายเย้วู้ บายไปกรอกน้ำก่อน